สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสหายพี่หมูแฮมทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันกับพี่หมูแฮมครับในรายการพูดจาภาษาไก่กุ๊กกุ๊กกู้พี่น้องไอ้โอ้กุ๊กกุ๊กกุ๊กเริ่มที่พวกกุ๊กคือเก่าพี่น้องครับเก็บข้อนะครับเด้อเพราะว่ารับประทานเยอะเกินไปพี่น้องครับ ขอตรวจขอไปนะครับเด้อสวัสดีครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วครับเออคอมเมนต์อะไรดีบ่ดีคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเด้อวันนี้ครับพี่หมูแฮมครับมีคู่น่าดูน่าเชียร์มาฝากอีกหนึ่งคู่พี่น้องครับเป็นตะเบิงแห้งพี่น้องครับถูกคู่ครับถูกที่ครับถูกเวลาพี่น้องครับดาร์บี้แมตช์นะครับภาคอีสานเลยพี่น้องครับสุรินทร์เจอกับอุบลพี่น้องครับอ่ะก่อนจะไปก่อนจะมานะครับเรื่องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องของคุณม็อบพี่น้องครับขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลาสามพี่น้องครับเป็นของพี่ขวัญนะครับเรื่องเป็นมหาชัยพี่น้องครับสี่พี่น้องครับเป็นของดรเซฟพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเรื่องอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มีรายการจนถึงทุกวันนี้พี่น้องครับอ่ะคู่ที่พูดถึงนะครับเรื่องตอนนี้ครับขยับขยายมาที่ ห้าจุดห้า เอ็ม พี่น้องครับป๊าดเป็นแต่เมืองแห้งพี่น้องครับบัดนี้ออกมาขักเนี่ยซุปเปอร์สตาร์นะครับเด้อเมืองอุบลอย่างพี่ยะนะครับเด้อเพชรเจริญโชคของดีเมืองอุบลพี่น้องครับที่เจอกับของดีจากสุรินทร์พี่น้องครับอย่างอาชาเทพอ่ะคนว่า อาชาเทพกับพี่จอดนะครับเด้อเป็นอย่างกันเอาผมจะอธิบายฟังกันครับเด้ออธิบายฟังก่อนพี่น้องครับจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆอธิบายคร่าวๆนะครับคร่าวๆเออแค่นี้แหละอธิบายแล้ว <laughs> อันนี้เป็นสี่พี่น้องกับอาชาเทพทีมงานอาชาเทพนะครับเด้อจากสุรินทร์นี้อ่าเป็นเขาเอิ้นเขาก็จะเอิ้นแบบเป็นเป็นสังกัดแบบเป็นสังกัดอ่าของพี่จอร์ดครับราชสีห์อีสานอ่าก็ยังไงคือทีมงานเดียวกันเออนี่แหละครับพี่จอร์ดก็เลยว่าลุยไปน้ำกันนะครับเด้อกะเก่งเก่งเจอเก่งแหละครับเป็นผมก็ว่าถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาพี่น้องครับไก่คู่นี้แบบขันโคจรมาเจอกันพี่จอร์ดก็สุดพี่น้องครับเออทางทีมงานพี่จอร์ดอ่าพี่ยะเพชรเจริญโชคก็สุดพี่น้องครับณชั่วโมงนี้พี่ยะก็ได้หลายเด้พี่น้องครับมือขึ้นก็ได้บอกตัวหนึ่งพี่น้องครับได้มาอีกมือว่างหันอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวถ้าได้คู่ใดคันใดก็ผู้ใดครับเดี๋ยวพี่หมูแฮมอธิบายให้ฟังมาอัดให้ฟังนะครับเด้อเออคำใดว่าจาได้ครับบางทีบอกออกไปอาจจะไม่ถือว่าควรถือว่าเป็นอรรถรสในการไลฟ์สดอรรถรสในการอัดคลิปนะครับเด้อยะสะโกดยะสะเกียดกันนะครับเด้อพี่หมูแฮมเป็นคนหนังสืออยู่แล้วครับสบายสบายสไตล์พี่หมูแฮมโอ้หนังคือคนไทยรูปแต่ว่าหันพี่น้อง <laughs> เก่งในเวิร์ดอร่อยพี่น้องครับว่าได้เขารายการโดนนี่ครับค่อยๆเบาร่วมหัวมวลกันไปนะครับเด้อเลยอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ ผมเห็นอ่ะผมก็ขอบอกถึงดีกว่านั่นอันนั้นมันเป็นเรื่องของอันนั้นเขานะครับเรื่องสั่งมันเนาะพี่น้องเนาะเออเอาบอกเรื่องของเขาดีกว่าเมียนบอกพี่น้องครับเราอีกอย่างหนึ่งนัดนะครับเด้อนัดวันที่เจ็ดพี่น้องครับนัดวันที่เจ็ดพี่น้องครับนัดสนามชนไก่นะครับเด้อไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานพี่น้องครับสุดพี่น้องครับรักไก่ชอบไก่อ่ะ อี พี หน้าอยากให้ผมเอาคู่ได้ขึ้นมาพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเด้อคอมเมนต์มาคุยกันได้ไอ้เอาคู่นี่คือในขวายได้ไอ้อาจจะบ่ชนแพงครับอาจจะชนแขนชนนู่นนี่นั่นแต่พี่น้องครับแต่นะครับเด้อผมจะบอกฟังแต่เป็นของทางทีมงานเป็นของ เอฟ ซี เจ้าเป็นของพวกเจ้าเองบอกผมได้นะครับเด้อผมเอาขึ้นทำรายการให้ได้นะครับเด้อบ่ยากพี่น้องครับเข้าวงการไกลวงการเดียวกันพี่น้องครับต้องผลักดันกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเด้อโอเคสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีอย่างไรพี่น้องครับพี่หมูแฮมก็ขอให้พี่น้องครับเดินทางไปสนามครับปลอดภัยทุกคู่ทุกคนสำหรับมื้อนี้พี่หมูแฮมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ